สวัสดีครับทุกคนวันนี้นะครับผมก็จะพาทุกคนปั่นจักรยานไปเซ็นทรัลนครปฐมนะครับโดยเริ่มจากม.ศิลปากรนะครับผมก็จะมีเพื่อนๆนักศึกษาหลายคนนะครับที่แบบมีจักรยานเป็นของตัวเอง แต่ไม่รู้ว่าถ้าอยากปั่นจักรยานไปเซ็นทรัลนครปฐมเนี่ยต้องไปจอดที่ไหนนะครับวันนี้นะครับผมก็จะนำทางเพื่อนๆไปนะครับเดี๋ยวเราจะไปดูกันนะครับว่าเราจะได้จอดจักรยานที่ไหนของเซ็นทรัลนะครับผมไปดูกันเลยครับ นี่นะครับจักรยานที่ผมจะขี่ไปวันนี้นะ
เนื่องจากว่าผมใช้ขาตั้งกล้องติดกับตัวจักรยานนะครับอาจจะทำให้วิดีโอมีการสั่นสะเทือนนะครับตอนขับขี่นะก็ต้องขอโทษด้วยนะครับผม ถึงประตูหน้ามอให้เลี้ยวซ้ายนะครับ พอปั่นมาใกล้ถึงสี่แยกไฟแดงนะครับก็ให้เตรียมตัวเพื่อที่จะชิดขวานะครับผม พอมาอยู่เลนขวาแล้วก็ให้เตรียมเลี้ยวขวาเลยครับรอสัญญาณไฟเขียวนะ จากนั้นนะครับพอทุกคนปั่นมาเจอไฟแดงตรงนี้นะครับผมก็ให้ตรงไปนะครับผมรอสัญญาณไฟเขียวนะ ซึ่งทางตัดด้านหน้าเรานะครับก็จะเป็นถนนเพชรเกษมครับ และฝั่งซ้ายของเรานะครับก็จะเป็นเซ็นทรัลนครปฐมครับผม ปั่นมาอีกนิดเดียวนะครับก็จะเจอป้ายทางเข้าของเซ็นทรัลครับให้ทุกคนเลี้ยวซ้ายเข้าไปเลย และฝั่งทางขวามือของเรานะครับก็ปกติแล้วจะเป็นที่จอดมอเตอร์ไซค์นะครับซึ่งจักรยานสามารถจอดตรงนี้ได้แต่วันที่ผมมาถ่ายทำนะครับมันมีงานที่จัดตรงนี้นะครับตรงนี้ก็เลยไม่สามารถจอดได้ครับ จริงๆแล้วตรงนี้ก็เข้าได้เหมือนกันครับแต่ว่า ช่องนี้จักรยานบางคันจะไม่สามารถเข้าได้เพราะว่ามันเป็นเครื่องอัตโนมัติบางคนสแกนนิ้วไปแล้วก็ประตูไม่เปิดครับผมส่วนตัวผมไม่ขอแนะนำครับ เดี๋ยวเราจะอ้อมไปเข้าอีกฝั่งหนึ่งนะครับซึ่งจะมีพนักงานแจกบัตรแล้วก็เปิดประตูให้ครับ
จะได้คอนเทนต์ไหมในแต่ละวันนะ
พอเราปั่นอ้อมมาถึงตรงนี้นะครับจะเห็นป้ายลานจอดรถนะครับฝั่งซ้ายให้เลี้ยวตามป้ายไปเลยครับมันจะมีช่องเล็กๆสำหรับมอเตอร์ไซค์กับจักรยานอยู่ครับผม ให้รับบัตรกับพี่พนักงานนะครับแล้วก็เข้าไปจอดได้เลยครับ
ตอนนี้ก็มาถึงเซ็นทรัลนครปฐมแล้วนะครับโดยปั่นจักรยานมาจอดนะครับผม แล้วเราก็จะได้บัตรจอดรถมานะครับผม เป็นพนักงานยื่นให้นะ
บันไดเลื่อนลงไปที่จอดรถนะครับ ก็จะอยู่บริเวณสตาร์บัคนะครับ
สำหรับวันนี้ผมก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับผมเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ